สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับรายการ Just Change นะครับการเปลี่ยนชีวิตนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลคนหนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนชีวิต อาจจะมีกำลังใจขึ้นมา อาจจะทำให้รู้สึกว่าวันนี้ เมื่อเราล้มเราอยากจะลุกขึ้นมาใหม่ เราอยากจะมีลมหายใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง น่าสนใจมาก ๆ ครับ วันนี้เราอยู่กันที่บางเสร่นะครับ เรามากันที่พื้นที่เลย แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับกำลังรอเราอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญของเรา คุณผู้ชมครับถ้วยใบนี้นะครับถือว่าเป็นถ้วยรางวัลสูงสุดนะครับที่บุคคลที่เรากำลังจะคุยในวันนี้ได้รับมาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ได้มาด้วยความง่ายๆ แต่ได้มาด้วยความพยายาม แล้วก็ความมุมานะ บุคคลที่เรากำลังจะคุยในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นบุคคลที่จะทำให้คุณผู้ชมนะครับมีแรงบันดาลใจที่ดี มีการดำเนินชีวิตที่สามารถที่จะติดตามได้ รายการ Just Change ของเรานะครับแน่นอนเลยนะครับว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะพูดคุย การเปลี่ยนชีวิตจะเป็นอย่างไร วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับถือว่าน่าสนใจมากๆ ต้องขอต้อนรับนะครับ คุณนิกรบังเมฆด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณนิกรครับสวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะถือว่าคุณนิกรเองนะครับก็มีการเดินทางของชีวิตที่ไม่ได้เรียบง่ายถูกไหมฮะที่มีแต่ความยากลำบาก
อือฮึ ครับ อือฮึ ใช่ อือฮึ
กว่าจะมาถึงวันนี้ ต้องย้อนกลับไปก่อนนิดนึงดีกว่านะครับว่าวันแรก ที่เราคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยจะต้องหาทางหาวิธีการดำเนินชีวิตเนี่ยเรากำลังคิดอะไรอยู่หรือว่าเรามีจุดมุ่งหมายอะไรอย่างไร
ตอนแรกน่ะเหรอครับ ตอนแรกมาจากบ้านนอกเนี่ยเป้าหมายชีวิตครั้งแรกก็คือต้องการไปหาเงิน
อืม อืม
เพราะว่าเรารับทำไรแล้วข้าวโพดน่ะรับจ้างทำไรข้าวโพดแล้วก็ทำข้าวโพดเองเนี่ยมันไม่พอเลี้ยงชีพหรอกเพราะว่าวันหนึ่งสูงสุดวันละ80
อืม ครับ
บาท
วันละ80 บาท
80 บาท10 ปีที่แล้ว
อืมคือหมายถึงว่าที่บ้านเนี่ยแม้ว่าจะมีอย่างนี้แต่ว่าก็คือไม่พอ
อืม ไม่พอใช้
ซึ่ง ลูกหรือว่าพี่น้องคุณนิกรมีจำนวนเท่าไหร่ฮะ
ทั้งหมดแม่มีลูก14 คนใช่ครับ
14คน แล้วก็ไม่เพียงพอต่อการกินอยู่ต่อปากท้อง
ใช่ ลูกเยอะ
ลูกเยอะ คุณนิกรก็เลยต้องตัดสินใจที่จะหางานทำที่จะเดินทางมาใช้ชีวิต
ที่กรุงเทพ
เพื่อให้ได้เงินที่กรุงเทพแล้วคิดว่าการมาเข้ามากรุงเทพมันจะได้เงินไหมครับ
ก็ตอนนั้นก็ คิดว่าไปตายอันดับหน้าก็แล้วกันเพราะว่าคนก็หลั่งไหลเขาไปทำงานกรุงเทพบางคนก็สำเร็จได้เงินมาสร้างบ้านสร้างอะไรให้แม่เขา
อืม ครับ ฮะ
เราก็อยากจะมีชีวิตดีๆอย่างนั้น
อืมคือเราก็มองไว้อย่างนั้น
ใช่
โดยที่เราก็ยังมองไม่เห็นหรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เส้นทางที่เราจะเดินไปเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ใช่
อืม
ปรากฏว่าถ้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
ไม่ใช่เลย
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ครับ
การเป็นอยู่กินเราก็ไม่รู้จะไปพักที่ไหน
อืม
พอไปถึงไอ้รถลงที่หมอชิตครั้งแรกอะนะโอ้โหรถทำไมเยอะแยะอย่างนี้ไม่รู้จะไปไหนอยู่นั่งอยู่บนสะพานลอย
ครับ อืม
อยู่เป็นประมาณชั่วโมงกว่าน่ะตัดสินใจไม่รู้จะไปทางไหนรถมันเยอะใช่รถมันเยอะ
คือไม่รู้จะไปทางไหนอืมอืม
นั่งเหม่อลอย
ครับ
นี่ทำไมมันรถเยอะอย่างนี้
อืม
แล้วงานเราจะทำอะไรเราจะไปหางานที่ไหน
อืม
ก็นั่งคิดตัดสินใจได้ชั่วโมงกว่า
ครับ
ก็เลยมุ่งหน้าออกถนนเส้นนี้แหละเพราะเอิญช่วงนั้นมันจะเป็นถนนลาดพร้าว
ครับอืมรู้สึกมันเคว้งคว้างไหม
แล้วก็เดินไปเรื่อย อ่า
รู้สึกว่าเออแม้ว่าเราจะมาถึงแล้วล่ะแต่ชีวิตเราก็ยังไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
อืม ใช่
อืม
ชีวิตตอนนั้นเหมือนกับไอ้ถ้าพูดง่ายๆคือไม่มีค่าละ
ครับ
ไม่รู้จะไปหางานทำที่ไหน
อืม
ไม่รู้ว่าใครจะมารับเราก็ไม่มี
ครับ
เราพูดง่ายๆเอาชีวิตมาตายเอาดาบหน้านะใช่
อันดับหน้ามีเงินติดตัวมาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นมีเงินติดตัวทั้งเนื้อทั้งกระเป๋าเนี่ยทั้งตัวเนี่ยมีเงินอยู่300เอง
300บาท
จากเหลือค่ารถแล้ว
อ๋อหักจากค่ารถที่นั่งมาแล้วเหลืออยู่ 300บาท
ใช่ทั้งนั้น ใช่
คิดจะเอาเงิน300บาทเนี่ยเริ่มไปไหนก่อนตอนนั้น
ตอนแรกเริ่ม
เดินหางานหรือว่าอย่างไร
เดินหางานก่อน
ครับ
กะว่างานที่มันเขาอยู่กินพร้อมมีเงินเดือนให้พร้อมที่พักพร้อมคิดว่าจ่ายมางานอย่างนั้น
อืม อืม ครับ
งานอะไรก็ได้ขอให้เป็นงานเอาไว้ก่อน
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าเดินตั้งแต่ซอย1ลาดพร้าวเนี่ยซอยเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วก็หางานทำเนี่ยทุกคนเขาก็ปฏิเสธเพราะตอนนั้นพูดภาษาไทยก็ไม่แข็งแรงเพราะเรามาจากบ้านนอกพูดไม่ซะนั่นเองภาษา
อืม ครับ อ๋อ พูดไม่ซะอืมก็คือไม่ได้อยู่ในเมืองแหละต่างจังหวัดก็คืออยู่ในป่าอยู่ในอะไรแบบนี้ในบ้านนอกใช่ไหมฮะเออก็ไม่มีใครรับเลยก็ยังคงต้องเดินต่อไป
มาจาก ใช่ ในป่าบ้านนอกบ้านบนเขาอยู่แล้วครับ ไม่ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะจากต้นซอยลาดพร้าวเดินไปเรื่อยๆเรื่อย
เดินไปเรื่อยๆจนถึง130เลยนะ
ๆเดินไปถึงซอย 130
นั่นใช่ จนหิวก็หิวร้อนก็ร้อน
อืม อืม
รองเท้าจนขาดอ่ะ
รองเท้าขาด
ใช่
ตอนนั้นเราคิดยังไงบ้าง
คิดว่าโอ๊ยทำไมชีวิตนี้ทำไม มันเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตเหลือเกินทำไมมันท้ออย่างนี้
ครับ
เคยด่าแม่นะแม่ทำไมไม่รวยบ้างแม่ทำไมไม่รวยทำไมต้องเกิดมาจนอย่างเงี้ยตอนนั้นเราไม่มีความรู้สึกหรอกว่า
อืม ครับ อืม
เราว่าให้แม่จะรู้สึกยังไง
อืม อืมเรายังไม่รู้ถูกไหม
รู้สึกอย่างใช่ รู้อย่างว่าอยากได้เงินอยากได้สิ่งที่เขาเล่นกันรถจักรยานอะไรเงี้ยของเล่น
อยากได้เงิน ครับ อืมแต่ตอนนั้นคุณแม่ไม่มีให้ ย้อนกลับมาเริ่มที่เข้าสู่กรุงเทพเราก็เริ่มเดินหาไปเรื่อยๆ
ใช่
รองเท้าก็ขาดหิวก็หิว
รองเท้าก็หิวก็หิว
เราก็ยังไม่อยากจะใช้เงิน300 บาทที่เหลืออยู่ติดตัวเพราะไม่รู้มันจะหมดหรือไม่หมด
ถูกต้อง
แล้วไปเจอการทำงานอะไรหรือว่าเจออะไรที่เขารับเรา
ตอนนั้นยังไม่เจอ
ครับ
แล้วสุดท้ายมาก็ ค่ำแล้วไม่รู้จะไปนอนไหน
อืม ครับ
ก็อาศัยที่ตรงป้ายรถเมล์ก่อน
อืม
เพราะตอนนั้นมีลังอยู่ลังหนึ่งที่หิ้วมาด้วยในลังมีเสื้อผ้าอยู่2 ผืน
อืม
แล้วก็มีข้าวสารเพื่อจะประทังชีวิต
ครับ
ความคิดบ้านนอกต้องห่อให้ยังไงต้องเอาข้าวสารมาด้วยใช่
อ๋อต้องมีข้าวอะไรมาอืม
หนักก็หนักบางที
ครับก็ต้องถือมา
ใจหนึ่งอยากจะเอาทิ้งเหมือนกันแต่ใจหนึ่งก็เอาไปไหนมาแล้วเอามาเลย
อืม ครับอืม
ลังเป็นลังเบียร์เก่าๆพอตอนเช้ามา
อืมอืม อา
ก็ออกหางานอีก
ครับ
ทีนี้ก็หิวแล้วที่เกิดความหิวไม่ไหว
อาคือต้องกินแล้วล่ะ
ต้องไปหาข้าวกินละ
ครับ
ก็เลยขอยอมรับหน้าด้านนะตอนนั้นบอกว่าแม่ค้าผมขอกินข้าวหน่อยผมตกงานแบบนี้ผมไม่มีงานทำ
อืม อืม ครับ อืม
แม่ค้าก็ด่าถ้ามึงโกหกกูนะกูจะเอาตะหลิวฟาดหัวแม่ค้าแบบนี้ผมไม่โกหกใช่เขาไม่เชื่อ
เออ ก็คือเขาก็ไม่เชื่ออีกเพราะว่าเราก็พูดไม่ชัดดูเหมือนต่างด้าวด้วย
ใช่ ใช่
อืมแล้วได้กินข้าวไหม
เขาให้กินเขาให้กินนะแล้วทีนี้ก็บอกว่าผมกินข้าวเสร็จแล้วผมจะล้างชามให้
เขาให้กิน อืม ครับ
เขาว่าไม่ต้องหรอกมึงไปไกลๆเลย
เออกินเสร็จเราก็ต้องไปหางานทำต่อเดินไปเรื่อยๆต่ออีกอืม
หางานต่อเดินไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็ตัดสินใจนั่งรถเมล์ทีนี้
ครับ
นั่งรถเมล์ขอให้มันไปสายไหนก็ไปเถอะไปขึ้นนะ
อืม คือไม่รู้ว่าไปไหน
ไม่รู้ไปไหน
เออ
บอกว่าไปที่ไหนก็ให้มันไป
ครับ
ช่วงที่ไอ้นั่งอยู่เก้าอี้นี่ตามองหาป้ายว่ารับสมัครงานรับสมัครงาน
อืม ครับอืม
สุดท้ายก็เผอิญไปเจอสายยามคนบ้านเดินไปเดินไปนะไปเจอสายยาม
อืม อืม
ยามนี่ก็เป็นมาจากบ้านเดียวกันเขาก็ให้ไปพักห้องเขาเนี่ยจะเป็นงานก่อสร้างที่พักเขา
อืม อืม ครับ
ก็ไปอาศัยเขา
อืม
ก็โอ้โห
อืม
เจอคนบ้านเดียวกันนี่ยิ่งกว่า ถูกลอตเตอรี่อีกโชคดีใจดีใจ
เนาะ อืมยังถือว่ามีเพื่อนมีพวกอยู่คุยกันภาษาเดียวกันรู้เรื่อง
ใช่ คุยภาษารู้เรื่อง
แล้วเขาได้แนะนำอะไรเราไหม
เขาก็แนะนำให้ไปอยู่บ้านพักเขาก่อนก็ออกหางานจนได้สุดท้ายมาได้เจอที่ปั๊มรังสิต
อ๋อ อ๋อโอ้โฮมาถึงรังสิต
อยู่แถวธรรมศาสตร์ใช่เดินไปถึงนั่นเลย
อ๋อเกือบถึงธรรมศาสตร์รังสิตเลยก็คือได้งานที่ปั๊มน้ำมัน
เรื่องปั๊มน้ำมันเขารับ
ก็ดีใจแล้วเราก็เริ่มมีงานทำ
ดีใจเขารับ เขาก็นัดให้ไปทำ
อืม
วันรุ่งขึ้นเลย
อ๋อครับ
แล้วก็พักอยู่ที่เขาเลย
อืม
ได้เงินเดือน 1,800 นอนอยู่กับเขาเลย
1,800 บาท
ใช่
เงินเดือนตอนนั้น
ใช่เราก็ดีใจแล้วได้เงินเดือนเท่านี้ก็ดีใจแล้วเพราะว่าพักอยู่กับเขาแล้วเขามีข้าวให้มื้อหนึ่ง
อืม อืม อ๋อมีข้าวให้มื้อหนึ่ง
ใช่
แล้วก็เงินเดือน 1,800 บาททำได้นานไหมครับ
ทำงาน ก็ทำโอ้ตั้งแต่7 โมงรับกะแล้วก็2
อืม
ทุ่มเปลี่ยนกะ
อืม
เสื้อผ้าก็มี2 ชุดเหม็นก็เหม็นในห้อง
อืม
ตลบตบอวนด้วย คุ้งกลิ่นรองเท้ากลิ่นสารพัดน้ำมันเพราะมันไม่ได้อาบน้ำเพราะว่า2
คงกลิ่นน้ำมันอะไรอย่างงี้พวกนี้อืม
ทุ่มเลิกกะแล้วก็ต้องนอนเลยเพราะมันเพลียมันเหนื่อย
อา
ไม่มีกระจิตใจอาบน้ำหรอกไปถึงก็ซุกนะ
อา
รถนี่เยอะจริงๆยอมรับว่ารถ
อาๆ
เยอะมาก
ครับ
ก็ได้ประมาณเกือบจะถึงเดือนแล้วเงินจะออกอยู่แล้ว
อืม เออดูเป็นเรื่องเป็นราวใกล้ที่จะได้เงินเดือนแล้ว
เรื่องราวก็ดีใจเหมือนกัน ก็ดีใจนะก็จะได้เงินไปให้แม่ละจะส่งไปให้แม่เพราะแม่ก็รอความหวังปรากฏว่าไปเติมนะครับเขาผิดวันนั้นนะ
อา ครับ อืม เติมน้ำมันผิด
รถสองแถวปกติเราก็เติมดีเซลอยู่แล้วแต่เผอิญรถสองแถวคันนั้นมันเติมเบนซินเขาไม่ได้ถามเราเขาบอกว่าเต็มถังแล้วก็ใส่
อา อื ม ครับอืม
ทีนี้มันก็ไม่เห็นว่าเราเติมน้ำมันดีเซลมันก็รู้เลยมันก็เรียกผู้จัดการมาด่าผู้จัดการก็ด่าไล่ออกตอนนั้นเลย
อ๋อ คือไล่ออกตอนนั้นเลย
ใช่ บอกเงินเดือนมึงไม่ต้องเอาแค่เงินเดือนมึงนะแค่ฐานน้ำมันเครื่องอะไรมึงยังไม่พอใช้เขาเลย
อืม
ล้างน้ำมันเครื่องถ่ายเครื่องอะไรเขา
เราก็ไม่ได้อะไรเลย
ใช่
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ตอนนั้นโอ้โห บอกเลยยิ่งกว่าไอ้ช็อกอะไรอีก
อืม
เพราะว่าเราจะได้เงินเดือนอยู่แล้วเงินใกล้จะออกแล้วแล้วเขาไล่เราออกงานเนี่ยแล้วมันโมโหเจ็บใจ
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้เอาไปเก็บเสื้อผ้า
อืม
ออกมา น้ำตาก็ไหลร้องไห้ ก็เดินไม่รู้จะไปไหนก็เดินไป แล้วก็ตอนนั้นคิดอย่างเดียวไม่อยากจะอยู่แล้วชีวิตนี้ อยากจะให้รถทับไปเลย
คือคิดอะไรบ้างในตอนนั้นในขณะที่ ก้าวเท้าแต่ละก้าวน้ำตาแต่ละหยดที่มันไหลลงมาเนี่ย
จริงๆไม่อยากอยู่แล้ว
อืม
อยากจะให้ตายไปซะเกิน
คืออยากจะตาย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 ได้ตายเลย
เพราะว่ามันชีวิตมันจนมากเลย
ณเวลานั้นเลย อืม
แล้วก็มาโดนเขากลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราทำงานก็ไม่อุตส่าห์จะหวังเงินสักก้อนเขาก็ไม่ให้เราอีก
อืม อืม
มันอะไรมันเหมือนกับว่ามีคนเหมือนกับไอ้ฟ้าก็ไม่เข้าข้างเราเลย
อืมเหมือนเราโดนแกล้งอยู่ตลอดเวลา
กลั่นแกล้งตลอดเวลา
ในขณะนั้นเนี่ยที่เราก้าวเท้าแล้วเราน้ำตาไหล เราเดินร้องไห้ อะไรที่ทำให้เรามีกำลังใจมีแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้เราตัดสินใจที่จะต้องหางานอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นนึกถึงแม่คนเดียว
เพราะอะไรถึงต้องนึกถึงแม่
เพราะแม่เนี่ยความหวังก็อยู่ที่แม่เพราะเราออกจากกรุงเทพเนี่ยออกมาที่กรุงเทพแม่ก็ต้องการความหวังจากเราอยากมีเงิน
อืม
มาสร้างบ้านให้แม่เพราะว่าคุยกับแม่ว่าจะหาเงินมาสร้างบ้านให้แม่ได้
ครับ
นึกถึงแม่ขึ้นมา
อืม
ก็เลยมีกำลังใจฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งเอ้ย
อืม
เรายังตายไม่ได้ตราบใดที่แม่ยังอยู่
อืม ครับ
เว้นจากนั้นอาทิตย์หนึ่งก็ได้งานเป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
อยู่แถวสวนจตุจักรร้านข้าวต้ม
อืม เหมือนจะดีขึ้น
จะดีขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอีกครับ
ก็ดีนะเพราะว่าเขามีข้าวให้กิน
ครับ ครับ
พักอยู่ข้างหลังร้านเขาเลย
อืม
ทีนี้ก็ทำอย่างนั้นเนี่ย
แล้วเป็นไงครับ
ทำร้านข้าวต้มนี่จะเปิดร้าน 5 โมงเย็น
เปิดร้าน5 โมงเย็น
แล้วปิดตี 2
ครับอืม
แล้วก็ทีนี้ก็ทำอย่างนั้นประมาณ2 อาทิตย์
อืม เกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ก็ โดนไล่ออกงานครั้งที่ 2อีก
โดนไล่ออกอีก
เพราะว่าสั่งอาหารผิดบ่อย สั่งอาหารผิดบ่อยเขาจดเนี่ยใช่เราไม่จดภาษาไทยเราไม่แข็งเลยเขาสั่งอาหารทางภาคกลางเราไม่เคยได้ยินคุณ
อ๋อ จดผิด คือภาษาไทยไม่ชัดเจน อืม ครับ
ก็ทีนี้ก็ จดผิดจดถูกเขาแขกเขาไม่เอาไปให้เขาเขาไม่เอาเขาก็
อา มันก็เสีย
เอาคืนแล้วกุ๊กมันก็ให้หักเงินเดือนเรา
ครับ อืม อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจกลับไปบ้านซะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณนิกรต่อดีกว่าหลังจากที่คุณนิกรกลับไปถึงบ้านแล้วกลับไปหาแม่คำแรกที่เจอแม่บอกแม่ว่าอะไรครับ
แม่ครับลูกจะอยู่กับแม่อีกต่อไปแล้วแม่ลูกจะไม่ไปไหนแล้ว
อืม ครับ
คำแรกเจอแม่
แม่ว่าไงบ้างครับ
แม่ก็บอกว่า ดีแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะอยู่กับแม่ดีแล้ว
อืม ครับก็อยู่ที่บ้านระยะหนึ่ง
ระยะหนึ่งก็มีคนมาเปิดโอกาส
อืม
เข้าสู่ธุรกิจ JNC นั่นคืออาจารย์สุรศักดิ์
อืม ครับ
วรรณวิภูสิทธิ์และก็คุณรสคนวรรณวิภูสิทธิ์
อืม
ทีนี้อาจารย์ก็พาเข้ากรุงเทพ
พามาด้วยกันเลยครับผม
ใช่ไปฟังครั้งแรกที่สำนักงานใหญ่
อืม
ตอนนั้นปี 2548 มาดูเขาพูดเรื่องสินค้า
ครับ ครับ
เห็นราคาแล้วตกใจโอ้โหราคาแล้วตั้ง
อืม
2,900 แล้วเรายากจนอย่างนี้จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
ครับ อืม
ตอนนั้นก็ค้านอยู่ในใจไงแต่ก็ไม่กล้าแสดงออก
อืม ใจก็ยังค้านอยู่คือฟังด้วยใจ
ใช่ค้านอยู่ฟังใช่ค้านอยู่
ค้านด้วย
และที่นี้ประทับใจแผนการตลาดทีนี้แผนการตลาดที่ไม่ต้องปิดยอดไม่ต้องรักษายอด
อืม อืม
และก็รายได้ออกทุกวัน
อืม
นี่แหละและแนะนำคนได้แค่2ทีมแค่นั้นเอง
ครับผม
ก็เลยชอบแผนการตลาดทีนี้ก็ตัดสินใจตื่นเต้นมากเลย
อืม
ตื่นเต้นว่าโอ้ย
มองเห็น
เห็นโอกาสละ
คือมองเห็นโอกาสละ
เห็นความแสงสว่างละ
คิดว่าน่าจะได้
ว่าเราจะรวยยังไง ใช่ได้
อืม
ไม่ยากหาแค่2คนเอง
ครับแล้วกลับไปที่บ้าน
ก็ตัดสินใจบ้านก็ให้ปรึกษาอาจารย์ให้อาจารย์ไปกู้เงินมา
อืม
20%เพราะเราไม่มีปัญญากู้อยู่แล้วเพราะว่าสภาพบ้านเราก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ยังไม่ให้กู้
อ่า ครับ อืม
ก็มาลงไป3หุ้นธุรกิจ
ครับ20,000 บาท
20,000 20%ก็เอาตอนนั้นนะ
ตอนนั้นบอกที่บ้านหรือยังครับ
ไม่บอกแม่
ไม่บอกแม่
ถ้าบอกคุณแม่คุณแม่เป็นลมแล้ว
อืมเพราะเงินมันจำนวนมาก
เยอะมากตอนนั้น20,000ตอนนั้นนะถ้าในความคิดเราสมัยนั้นนะโอ้โห20,000ที่เราเป็นชาวเขาอยู่นะ คิดว่า200,000ปัจจุบันนะ
อืม
ปรากฏว่า เข้าใจแล้วเข้าใจสินค้าแล้วเข้าใจแผนแล้วแล้วก็ไปลุยอย่างที่เขาบอกเราตื่นเต้นมากก็แนะนำพี่แนะนำน้องแนะนำคนนั้น10
อืม อืม
กว่าคนปรากฏว่า ทุกคนปฏิเสธหมด
ถูกปฏิเสธทั้ง10คน
เขาบอกว่ารอให้มึงรวยเข้ามาซัวกู
อืมคือบอกว่าพอมึงรวยเมื่อไหร่เนี่ยมึงค่อยมาหากูใหม่อืมตอนนั้นเป็นไงบ้างไอ้คำพูดแบบนี้ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
รอให้รวยก่อน ปรากฏว่า คำพูดนี้โอ้โห จากที่เราหัวใจพองโตนะกล่าวว่าได้คนนู้นได้คนนี้
ครับ อืม
หัวใจเราแฟบลงมาอยู่ตาตุ่ม
หมดกำลังใจอีกแล้ว
หมดกำลังใจทีนี้ตายเงินจะเอาที่ไหนไปใช้หนี้เขา
อืม ครับ
ยานี่แม่จะกินยังไม่ให้กินนะแม่อย่าไปแตะเอาผ้าห่มคลุมมันนะ
อ๋อ
เพราะว่าต้องเอายานึกยังไงก็ต้องเอายาไปขายแล้วก็เอามาใช้หนี้เขาคิดว่าอย่างนี้
ยังไม่ให้แม่กิน อืม ครับอืม
ปรากฏว่าเอายาก็ไปแนะนำเขาแล้วเขายังไม่รู้เรื่องยา
ว่ามันเป็นอย่างไร
ความรู้ยังไม่แน่น
ครับ
สรรพคุณเป็นยังไงรู้แต่ว่ายาดียาดีเอาไปแนะนำเขาเขาก็บอกว่ายาดีอย่างมึงว่าน่ะโรงพยาบาลก็ปิดเป็นแถวแล้ว
อืม อืม